สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Peppapach นะคะ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัด Chanthaburi ค่ะ ไปที่ Oasis Sea World ฟาร์มปลาโลมาแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพัดก็ถึงที่ Oasis Sea World แล้วนะคะ เป็นสถานที่เที่ยวใกล้กรุงเทพขับรถมาเพียงไม่กี่ชั่วโมงค่ะ
ก็สามารถทำให้วันหยุดของคุณกลายเป็นวันพิเศษได้ค่ะ ไปกันเลย
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะไปที่สีเหลืองตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
เตรียมตัวได้เลยนะ
ค่ะ
เนี่ย
เนี่ยที่พัดจองไว้ตอนเก้าโมงสิบห้าเพราะว่าเราอ่ะจะทาครีมกันแดดลงเล่นน้ำกับน้องไม่ได้ อะไรนาฬิกาหรือว่าต่างหูอะไรเงี้ยเราก็ต้องถอดนะคะ ตอนนี้นะคะ พัดก็เปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมลงน้ำแล้ว อันนี้น้องชื่ออะไรนะคะ
ชื่อต้นครับ
อ๋อ น้องชื่อน้องต้น
มาสามสิบแล้วครับ
อุ๊ย
เขาเป็นลูกที่เกิดที่นี่ครับ
อายุสามสิบ
เราเลยรู้ว่าเขาอายุประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่
ส่วนมากคือเขาจะเกิดที่นี่ตั้งแต่
ไม่อะบางบางตัวเราได้มาจากชาวประมงครับ เดี๋ยวจะให้ลงน้ำนะครับ แล้วว่ายน้ำไปตรงนู้นนะ
บ่อก็ลึกประมาณสี่ห้าเมตรนะคะ
กลางมือแล้วตีน้ำอย่างนี้ ตีบนผิวน้ำให้ได้ยินเสียงหน้าแบบนั้นแหละ แตะไปเรื่อยๆแตะไปเรื่อยๆจุ๊บได้ จุ๊บได้
อืมจะลงยังลงลง
โอเคปล่อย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 ลง
อุ้ยนิ่มมาก
ปาดปาดใส่เลย เออ ไปแล้ว
โอเค นิ่งๆ
มาแล้ว
ใช้ภาษามือก็จะนานประมาณนี้
น้องตัวนี้ใจเย็น
มาแล้วน้องปาดน้ำเลย ปาดน้ำไปขวา ปาดไปเรื่อยๆ ปาดไปเรื่อยๆ
ยิ้มสิ
ต้นยิ้มสิ
ต้นบอกว่าต้นหงายท้องอยู่
นิ่มมากเลยนะนิ่มมาก
ตรงคอจะนิ่มกว่าอีก จับไม่ถึง
เขาก็นอนนิ่งๆ
จักรจีไหมต้น ต้นบอกเฉยๆ
เมื่อสักครู่อ่ะเราเล่นกับตัวผู้นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นกับตัวเมียว่า อันนี้ชื่อฮันนี่นะคะ
ตัวนี้ขี้เล่น
อันนี้สายพันธุ์อะไรเหรอคะ
อันนี้โลมาอิรวดีครับอิรวดี
อ๋ออีลาวดีเหมือนกันแต่แค่
อิรวดีเหมือนกันใช่ครับ
อันนั้นตัวผู้นี้ตัวเมีย
ใช่ครับโลมาหัวบาตรเหมือนกันเลย
นิสัยเขาจะเหมือนกันไหมคะ
นิสัยแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันอันอันนู้นจะแบบช้าๆหน่อย
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะแบบขี้เล่นมาหาเราไวมากอยากเล่นเข้ามาหาเราเรื่อยๆ
ฮันนี่กลับมานี่ก่อน
อืม ไหนร้องตามน้องดิ
มันเป็นเสียงที่เป็นคลื่นใช่ปะคะ
ใช่ครับ มันจะมีคลื่นมันจะเข้าไปในรูปูเหมือนกัน
อืม อืม
ใช่ มันเป็นเสียงที่ไม่สามารถเปล่งเปล่งออกมาได้อะคือรู้เลยว่าเสียงมันเหมือนคลื่นอะไรสักอย่าง
มันจะมีคลื่นเข้าไป
อ๋อ
เข้าไปที่
คลื่นอันนี้คือช่วยช่วยอะไรปะคะหรือว่าร้องเพื่ออะไร
ก็เป็นเป็นบางคนที่แบบว่าจะช่วยเขาได้
อ๋อ อ๋อ
เสียงอันเนี้ย ใช่ครับ
อ๋อที่หนูไปดูมาก็เหมือนว่าช่วยในเรื่องแบบว่าสำหรับคนที่หงุดหงิด
อ่าใช่ ใช่ครับขี้หลงขี้ลืมประมาณนี้แต่ว่าเป็นเฉพาะ บางคน
บางคนอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ confirm ว่าเป็นทุกคน
ใช่ครับผมอยู่กับเขาเนี่ยลืมเหมือนกัน
อ๋อ
ฟังทุกวันก็ขี้ลืมมันเป็นจะไม่กัดเรา
มีเขาแลบลิ้นออกมาด้วย จับลิ้นด้วย
มีลิ้นครับไม่มีลิ้นไก่ฟันก็เหมือนกัน ฟันก็ไปหมดแล้ว
ฟันน้อย
เออ
ฟันทู่หมดแล้ว
ฟันไม่ ฟันทู่
ๆอันนี้อายุกี่ปีเหรอคะน้อง
เราประมาณประมาณเอา สี่สิบกว่าปีนี่แหละครับ
อืมแต่ยังดู
ไม่ไม่ใช่ฮัน
ยังดูเป็นเป็นสาวอยู่
ไม่ใช่น้องแล้วนะ
อืมคุณป้า
เขาแก่กว่าเราอีก เรียกว่าคุณคุณคุณน้าฮันนี่
คุณป้า อ๋อคุณน้าเหรอต้องคุณป้าเลย
ใช่ จะเป็นคุณน้า จะเป็นคุณน้าหรือจะเป็นป้า จะเป็นอะไร ฮะ
แปลด้วย
บอกว่าเรียกว่าพี่ฮันนี่ดีกว่าค่ะ
อยู่ต้องทำเสียง
ฮันนี่
กำลังมากำลังมา
ถ้าเขามาเขาจะมาตั้งตัว ซ้ายมือเห็นไหมเห็นไหมมาแล้วพี่ยืนหลังตรงๆยืนสบายๆจบปึ๊บแบบโอเคนั่นแหละ
คุณพี่ฮันนี่
ถือไว้ครับ เออ แขนตึงปล่อยตัวสบายๆอ่ะไปจับไปปลายคีบข้างบน
เนี่ยค่ะ
ข้างบนข้างบนข้างบนโอเคอย่างนี้ครับป้ายนั่นแหละขาไม่ต้องเตะ
เออข้างบนข้างบน เออ
พี่ฮันนี่พาเที่ยวนะคะวันนี้
ตอนนี้ได้ยินทั้งโอเอซิสละ
ควายเพิ่น
แล้วรอบนี้ อ๋อ หมุนเป็นตัวเอส
เสียงหายเสีย
โชว์
อันนี้น้องจะมาช้าหน่อยเพราะว่าเราใช้ภาษามือกันเป็นหลักเราจะไม่ใช้นกหวีด
ไปเลย น้องรอละ ว่ายไปเร็ว
จับซีบ อีกข้างหนึ่งซ้ายด้วย เออ แต่จะซิ่ง โอเคเอาปล่อย ไว้มา
ๆไป
จับโคนเลยครับโคนคลีบ เราต้อง ยกมือขึ้นแล้วชูมือค้างไว้โอเคนั่นแหละครับ อืม
แต่ดีนะไม่มีแดดเลยนะคะวันนี้
โอ้โห นี่ขนาดไม่มี ตอนเนี้ยเปียกทั้งตัวแล้ว
รอบ ทุกวันเลยออกทุกวันรอบเช้ารอบแรกจะเป็นแบบนี้
ส่วนมากคนเขาเล่นกันกี่โมงคะที่นี่
ส่วนมาก ลูกค้าบางบางท่านเขาบอกว่ารอบช่วงเย็นๆน่ะ จะล่ม
อ๋อตอนเย็นก็ร่ม
ไม่ล่ม ร้อนมาก
เหรอคะ
สองรอบรอบนี้กับรอบหน้าจะดีสุดแล้ว
อ๋อ
คือมันจะไม่ร้อนมาก
ส่วนมากคนที่มาก็คือมักจะเล่นเวลาเก้าโมงแบบนี้กับตอนเย็น
ไม่ เวลาลูกค้าจะเลือกเขาจะเลือกตอนเย็นเพราะเขาคิดว่าไม่มีแดด แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะต้องเล่นรอบเช้ากับรอบต่อไป ก็จะคือไม่มีแดด
ก็คือช่วงเช้า
ใช่ก็คือช่วงเช้า
ตั้งไว้เฉยๆเขาจะพาเราไปเองนะอย่างนี้ให้เรา balance ตัวเองให้ได้ก่อน ทรงตัวเองให้ได้ โอเคประมาณนี้หันมาดูข้างหลังเอาขาออกโบกชนแท่น
ปัง
ให้มองให้เห็นที่ ตรงปลายเท้าเราเขามาแล้วอ่ะช่วยเขานิดนึงไปแล้วไป
มาแล้ว
ให้ดีก็ถูก
วันนี้ได้ไปแล้วกี่ตัวเนี่ย
หลังจากโชว์เสร็จก็ให้อีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ หรือว่าไม่ได้ให้แล้ว
เราจะให้อาหารตามรอบที่เรา ที่เรามีเล่นน้ำสี่รอบ เราจะให้ตามรอบไปเลย
อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่ารอบสุดท้ายเราจะให้เยอะหน่อยเพราะว่าเผื่อตอนกลางคืนเผื่อเขาไอ้นี่แหละเพราะรอบสุดท้าย
อืม
อ๋อ
ต้องให้เยอะใช่ครับ จากที่หมุน
พลิกตัว
พลิกตัวคว่ำคว่ำท่านี้คว่ำมาเลยฮึบถนัดฝั่งไหน
พลิกตัว คว่ำดิ
เอ
เออ นั่นแหละแล้วเขาดัน
อโอเค นี่แหละดี
advance ขึ้น
โอเค ตอนนี้แล้วก็ หนึ่งสอง
เป็นที่เป็นรอบๆค่ะ ปกติเล่นกันกี่คนอะ
อ่าเรารับได้ห้าท่านต่อหนึ่งรอบ
อ๋อ จริง ๆ สมมติถ้าวันนี้มีคนจองมาเวลาเดียวกันหนูก็คือเล่นด้วยกัน
ถูกต้อง ก็สลับกันลงสลับกันลง แต่ละแต่ละ step เราก็สลับกันลง แต่ถ้าพี่มาคนเดียวก็ก็เล่นไปเรื่อยๆเล่นครบ
อืม
แต่ในความเป็นจริงคือถ้าเราจองเวลาไหน เราก็จะ จุคนได้ไม่เกินห้าคน
ถูกต้อง อ่าอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวมา bye bye เขาก่อน
อ่า bye bye เขาก่อนนะ
บายบาย
นี่ bye bye
บายบาย บาย
นี่อันนี้ bye bye รอบทิศด้วยไงเป็นไง อืมเป็นไง
หลังจากที่เราว่ายน้ำกันเสร็จ เล่นกับน้องเสร็จ แล้วก็กำลังจะมาเขียนความรู้สึกกันนะคะ ว่าเรารู้สึกยังไงหลังจากที่เล่นกับน้องค่ะ คือพัดก็รู้สึกว่าสนุกและประทับใจมากๆเลยรวมถึงพี่ staff ด้วยดูแลและ take care พัดดีมากๆเลยค่ะ หากมีโอกาสกลับมาอีกแน่นอนค่ะ
น้องๆหนูๆคุณตาคุณยาย Good afternoon everybody how are you Afternoon มาซื้อลูกได้กันละครนะเด็กๆอ่ะเจอกระโดด ยาวโดดยาวโดดอ่ะไปเลยครับ ลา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  ลา ดีลาดี
สำหรับคนที่ดูคลิปแล้วสนใจอยากจะไปเล่นน้ำกับน้องโลมานะคะ ราคาก็จะอยู่ที่จากปกติ สองพันห้าร้อย ก็จะเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ พิกัดก็ทางเพจ Facebook Oasis Sea World เลยนะคะ ก็คือภารกิจเสร็จสิ้นในการที่เราได้ว่ายน้ำกับน้องได้ใกล้ชิดน้องได้เล่นกับน้อง แล้วก็ได้ดูแสดงโชว์สุดพิเศษจากน้องโลมาสีชมพู
สุดท้ายนี้พัดอยากจะฝากให้ทุกๆคนมาช่วยสนับสนุน Oasis Sea World จังหวัด Chanthaburi ฟาร์มปลาโลมาแห่งแรกของประเทศไทยกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย